สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะของทางช่องนะคะ แนวทางเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตลงอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ลงอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ลงดูนะคะ เป็นทิศเป็นทางนะคะ เป็นทิศเป็นทางเนาะ ถ้าว่าไปไม่ได้อีกนะคะ ก็คงจะเก็บเข้านู่นละค่ะ เก็บเข้าตู้สมบัตินะคะ เก็บเข้าตู้สมบัติเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ วัดดวงวัดใจนะคะ ไม่มี 9 สักตัวเลยนะคะ ไปไม่ถึง 9 นะคะ มีแค่ 118 เนาะทุกคนเนาะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ เอาลองดูค่ะทุกคน ลองดูนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็ซึ่งหลุดอีกแล้วนะคะ เพิ่งจะเดินได้งวดเดียว โอ้ย สอง รู้อย่างนี้เอาสองต่อดีกว่าเนาะ ถ้ารู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ซึ่งเม็ดเดียวของเรางวดก่อนนี่ งบน้อยนะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ งบน้อยให้ไปที่นะคะ งบน้อยให้ไปที่ไอ้นี่ค่ะ งบน้อยให้อยู่ที่ 21 นะคะ ก็จะเห็นกันอยู่เนาะ งบน้อยให้อยู่ที่ 21 นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ผลออกนะคะ 112 นะคะ 112 11281 นะคะ 11281 โอ้ เซ็งเลยเนาะ หลุดยับเยินเลยนะคะ FC ว่ะ ไปตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งนะคะ โอ้โห แล้วเราให้งวดวันที่ 21 นะคะ ให้ 2127 นะคะ ให้ 2127 เลยนะคะ นางให้แค่สองคู่นะคะ นางให้แค่สองคู่ ดันมาออกงวดนี้นะคะ หวยบ่แม่นเก้าสิตามตูดข่อยบ่น้อบัดนี้ 11281 นะคะ 11281 ซึ่งเราให้ 9 นะคะ 9 ก็หลุดยับเยินนะคะ ยับเยินอีหลีค่ะ ยับเยินเลยนะคะทุกคนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานเฮงปังกันไหมนะคะทุกคน พอได้กันไหมนะคะ เอา เพิ่นว่าให้เอาอันนี้มา อันนี้ อย่าสิอันนี้โตเลขหลายว่าซั่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แอดเปิดหาก่อนค่ะ โอ้ อุตส่าห์ซื้อที่แปะไอ้นี่มานะคะ หาไม่เจอนะคะ แปะว่า จะได้เปิดหาง่ายๆ นะคะ จำไม่ได้เอาไว้ที่ไหน เดี๋ยวไปซื้อใหม่ เพิ่งจะซื้อมาเองนะคะ จำไม่ได้ทุกคน โอ้ สมองไปหมดแล้วเนาะ พอได้กันไหมเนาะ เอาดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครที่ปังดีใจด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้ก็ขออภัยเลยนะคะ โอ้ย มันก็ออกแต่เบิ้ลแต่หามเนาะ มันก็แบบไม่ให้เลขอื่นเลยนะคะ ถ้ามันเป็นแบบว่าเลขอื่นมาเราอาจจะมีโอกาสก็ได้นะคะทุกคน คือมันมาอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ประหยัดเลขอะค่ะ มันใช้เลขอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะคะ สามตัวเองนะคะ จากที่มันจะใช้สี่ตัวนะคะ จากที่มันจะใช้สี่ตัว มันก็ใช้แค่สามตัวอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ มันก็เลยเนาะ โอกาสเราก็เหลือลิบหลี่เลยนะคะทุกคน สี่งวดติดอะค่ะ เขาทำไปได้ไงวะ โอ้ แล้วสี่งวดติดไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วตำแหน่งได้ด้วยสิ 11 เนี่ย 011 116 แล้วก็เว้น 499 งวดหนึ่ง เหมือนเขาออกเป็นไอ้นี่สลับไปสลับมาเลยนะคะ ดูดีๆ นี่มันก็จริงๆ เลย สลับเป็นอันทางบันไดเลยเฮ้ย เออว่ะ อีหลีเด้อนี่ เอฟซี มีแต่คนไม่คาดคิดนะคะ ว่ามันจะมานะคะ มีแต่คนไม่คาดคิด โอ้ แอดเขียนอันนี้อยู่ อย่าฟ้าวด่าแอดเด้อ เอานี่นะคะ งบน้อยนะคะ งบน้อยมัวแต่พูดนะคะทุกคน แอดก็ไม่ได้อยากทำให้สมุดตัวเองเลอะนะคะ แต่ว่าบางครั้งบางครามันก็อยากทำบ้างนะคะทุกคน เอาเดี๋ยวแอดทำอันนี้ให้ดูนะคะ เสียงชัดเจนไหมเนาะ เอานี่มันออกเป็นขั้นบันไดเลยนะคะ ทุกคนดูนะ หนึ่ง นี่ นี่ดูมันสลับเป็นขั้นบันไดเลยนะคะ ทุกคนดูดิ เนาะ แล้วรอบนี้มันจะไม่ตรงนี้หรอคะ สลับเป็นขั้นบันไดจริงๆ เนี่ยค่ะทุกคน มันคือสลับแนวนี้ล่ะ โอ้ย สิออกแต่เบิ้ลแต่หามกะจักสิแนวใดล่ะเนาะ จากที่เรามีโอกาสนะคะ ถ้ามันออกครบสี่ตัวเราก็อาจจะมีโอกาสนะคะ แต่ตอนนี้มันใช้สามตัวมาสี่งวดติดนะคะ ใช้สามตัวมาออกแค่สี่งวดติดเนาะ เออว่ะ ไอ้ 795 เนี่ยมันก็ใช้ เออ มันใช้สามตัวมาสี่ห้างวดแล้วนี่หว่า นี่เนาะ มันใช้สามตัวเนาะ มันให้ออกเลขอยู่แค่สามตัว โอ้ย ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ มันให้ออกเลขอยู่แค่สามตัวห้างวดแล้วนะคะ นี่เนาะ อู้ ต้องฟุกอีหลีเลยเฮ้ย ผู้ใดเดาทางถืกก็ได้แล้วว่าสามเลขค่ะ มันให้ออกอยู่แค่สามเลขนะคะ ต่องวดนะคะ สามเลขต่องวดมาห้าหกงวดแล้วมั้งนี่ จากที่ดูสถิตินะคะ เอามาดูนะคะ งวดนี้ของเรานะคะ ให้ไปที่ 6 ค่ะ 645 นะคะ 64 65 แล้วก็ 6457 นะคะ อันนี้คืองบน้อยเม็ดเดียวนะคะ อันนี้คืองบน้อยเลยนะคะ เลขพี่น้องอีกแล้วนะคะ ก็ถ้ามันให้เลขอะไรกระจายหน่อยนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสกันละค่ะ เอามาดูนะคะ แอดจับเม็ดเดียวนะคะ แอดจับเม็ดเดียวเนาะ 6 นะคะ 64 65 66 67 68 นะคะ เลขขึ้นสูงใช่ งบน้อยนะคะ 64 65 นะคะ แล้วก็ 6 ซึ่งชนกับหลานแล้วนะคะ เอาค่อยก้าวขาเข้าเส้นชัยแล้ว 50 50 นี่แหละค่ะ เอาเห็นของหลานแล้วก็อุ่นใจอยู่นะคะ อย่างน้อยค่อยก็ชนเลยเฮ้ย แต่ว่าของนางมันมี 9 ด้วยนะคะ ทวนอีกรอบเนาะ 6 นะคะทุกคน 64 65 66 67 68 นะคะ งบน้อยให้ไปที่ 64 65 แล้วก็ 6 นะคะ 645 ชุด 4 ตัวนะคะ ให้ 6457 ค่ะ โอ้ เลขสวยอยู่ด้วยค่ะ งวดนี้ถือว่าเลข โอ้ เริ่มขึ้นสูงแล้วนะคะ เริ่มขึ้นสูงแล้ว หรือจะเป็นเบิ้ลสูงหามสูง หรือว่าเรียงบ่ค่ะ ห่วย มีโอกาสออกเรียงอีกเด้นี่ บ่เรียงกับพี่น้องเด้ ถ้ามันออกแบบนี้เนาะ มีใครได้ศูนย์ไหมเนาะ ทำไมแอดไม่ได้ศูนย์เลยนะคะ สูตรนี้ แกสิเว้าเลยแอดว่าซั่น บ่แม่นสูตรข่อยได้ เอาไปทำเป็นสูตรเลขดับได้เลยนะคะ สูตรนี้ เอา ขอให้ 6 มาค่ะ จะดับไม่ได้ค่ะ อย่างน้อยก็อุ่นใจแล้วนะคะ ชนกันกับสูตรหลานแล้วนะคะ หวยชนกับสูตรหลานนี่แล้วจึงกล้าลงค่ะ เอา อย่างน้อยก็อุ่นใจแล้วมีตัวชนนะคะ ชนกันนี่ถือว่าดีนะคะ เลขไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เอา นี่แหละ อย่างน้อยก็เจ้าแม่ เจ้าแม่ปังช่วงนี้ เฮาก็ต้องตามเจ้าแม่ไปก่อนค่ะ ลองดูนะคะทุกคน 6 ค่ะ 64 65 นะคะ 64 65 66 67 68 งบน้อยให้ไปที่ 64 65 นะคะ สามตัวชุดเม็ดเดียวนะคะ 645 6457 ค่ะทุกคนเนาะ ช่องแอดนะคะ จะมีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทาง พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า